ลุงนายฟาร์ม สำหรับ ผู้ที่มักเลี้ยงควายครับ ไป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 ลูกไป
ตื่นเช้าขึ้นมาอีแม่ก้มหน้าใส่มือถือ
ไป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 
อีพ่อก็เฮ็ดคือเล่นมือถือนั่งอยู่หน้าบ้านเล่นเฟซแชทไลน์บ่สนใจการงาน
ไป ไป
จนว่าหนูนั่นบ่ได้กินข้าวเช้าไปโรงเรียน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
หนึ่งเกี่ยวกับ โควิด 3 มื้อที่ผ่านมาร่วมมือนี้
ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
ใน
เอาเดี๋ยวอย่าลืมกดกระดิ่งให้นะไม่เด้อพี่น้องเด้อ
จังหวัดอีหลีก็คือ 18
ครับพี่น้องครับผมมือนี้นะครับมา อีกแล้วใน ฉบับนะครับ งัวเนาะพี่น้องเนาะนะครับลุงนายฟาร์มนะครับผม ของสวยต้องที่นี่ของดีต้องลุงนายฟาร์มครับผมพี่น้องครับผมครับโลโก้เพิ่นครับของสวยต้องมองนี้ของดีต้องลุงนายฟาร์มสวัสดีครับลุงนายครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับลุงนายเอา
ทุกคน ว่าได้พอกันโดนแล้ว
<laughs> ครับหลัง lumpy skin ซ่าเนาะโลกงัวเศร้าแล้วบัดนี้ลุงนายว่า พ่อได้เปิดดะละเอื้นสมชัยมาไทยทำงัวให้แน่ว่าสั่นเนาะครับเนาะเอาลุงนายครับผมมื้อนี้มีเปิดแบงค์จักตัวครับ
มีสามถึงมีสามตัว
โอ้มีสามตัวเนาะเอาบอกเบอร์เนี่ยบอกเบอร์เพิ่นเนี่ยหากเพิ่นสนใจ
086
086
23
23
61
61
995
995นะครับพี่น้องเดี๋ยวเบอร์ผมจะขึ้นไว้ อยู่ ทางล่างเด้อพี่น้องเด้อเอานะครับเบอร์ง่วงงามเอาตัวแรกครับผมโอ้ยซ้ำสร้างครับผมพี่น้องครับป๊าดโธ่ง่วงแม่นี่ไหม ง่วงมันคือท้องใหญ่แล้วมันท้องหรือมันฉีโผมันเนี่ย
โอ้ย ใกล้ออกมาเด้อ
ใกล้ออกแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ววันที่28เนี่ยสิฮอดเนี่ย
เอา28 เดือนน้ำเฮาเนี่ยกรกฎาเนี่ย
กรกฎาเนี่ย
64 โอ้ยพี่น้องเบิ่งพี่น้องสูงประมาณ150บวกๆครับงามครับผมพี่น้องนะครับง่วงแม่นี่โอ้ยเครื่องโบดแข้งขาแข้งหนาซ้ายใหญ่เบิ่งพี่น้องครับเอาอีหลาวใส่เบิ่งไทยเบิ่งโอ้ยพี่น้อง
ขาซาไง
สุดยอดเลยครับผมนะครับเครื่องโบดนะครับง่วงแม่นี่เนาะครับเนาะเอาลุงนาย มัน ท้องจักเดือนโอ้ท้องสิออกแล้วเนาะ9 เดือนแล้วเนาะ
ออกแล้วเข้าเดือนแล้ววันที่28นี่ใบมันน่ะตามไป
นะ เอาผสมตัวไหนผสมตัวไหนใส่เบิ่งดู
ผสมปีศาจแดง
โอ้นี่พี่น้องปีศาจแดงใส่เดี๋ยวเบิ่งด้านหลังเนี่ย
ด้านหลังมือควาด
ใส่ นะครับวันคลอดวันผสมวันที่18 ตุลา63มื้อนี้วันที่28 กรกฎาคม64มื้อคลอดพี่น้องโอ้ยปีศาจแดงครับผมพี่น้องนี่ครับแม่นี่ครับนะครับนอกตั้งหลังตรงครับผมใหญ่ๆโอ้
เหลืออีก 20 มือนี่แหละ
สันสิเปิดแบงค์นี่เท่าไหร่เนาะลุงนายเนาะ
ก็ว่าไว้15
ครับว่าไว้15เด้อพี่น้องเด้อนะครับป้าดโทษพี่น้องห่วยห่วยคันบ่แม่นยุค ล่ำปีนี่งัวตัวนี้คักเลยครับผมพี่น้องงามก็เลือดร้อยครับผม
บ่เป็นบ่เป็นอยู่นี่บ่เป็น
ครับครับโอ้อยู่นี่บ่เป็นรับประกันให้พร้อมเนาะลุงนายเนาะ
แม่น
นะครับรับประกันให้พร้อมเด้พี่น้องครับเลี้ยงโรคภัยบ่แม่นว่าเอาไปแล้วแล้วไปเป็นอยู่พุ่นบ่ได้เด้หมายความว่าอยู่นี่บ่เป็น เอาใส่มาเบิ่งตัวที่สองมาดูได้เอาไปเบิ่งตัวที่สองครับพี่น้อง นะครับ ของสวยของใหญ่ต้องที่นี่ครับพี่น้องของดีต้องลุงนายฟาร์มพนาละว่า <laughs> เพิ่นมาโลโก้เพิ่นเอาไปใส่อีกละนี่ เบิ่งครับพี่น้องแล้วก็ปล่อยกินหญ้ากินโยงสิครับงัวมี3ตัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับมีอยู่3แม่นะครับควายหลายครับควายประมาณ10กว่าตัวเดี๋ยวที่ผมถ่ายภาพให้พี่น้องเบิ่งเนาะนะครับแต่ช่วงไตเติ้ลนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ลุงนาย บอกว่าอย่าถ่ายแต่หมอลำหลายมื้อนี้เว้นวรรคมาถ่ายงัวให้จักเทียจักหน่อยแน่ว่าซั่นนะพี่น้องเนาะก็เลย มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเลี้ยงรองเลี้ยงลำกันยังเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อนะครับช่วงนี้ก็กำลังถ่ายทำหมอลำเพิ่นเอาตัวที่สองว้าว ว่าตัวนั้นตัวใหญ่แล้วตัวนี้แห้งคักตัวนี้แม่ ลืมถามตัววังหันลูกที่เท่าไหร่ในท้อง
สอง
ลูกโอ้ตัวนั้นเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ลูกที่สองในท้องตัวที่ออกมืออีกบ่กี่มือนี่เนาะวันที่28เนี่ยเอาบานนี่ตัวนี้โอ้ย ตัวนี้แห้งคักเลยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง นะครับผมครับสูงอันนี้บ่แม่น150
155ขึ้น
ซื่อๆพี่น้อง155บวกครับผมพี่น้อง นะครับ สูงครับพี่น้องครับตัวนี้155บวกบวกเด้อพี่น้องเด้อป๊าดโถ่ ไงอันนี้ท้องหรือขี้โพบัดนี้
ท้อง
<laughs> ท้องคือกันโอ้เจ้าจังไหนมันเลี้ยงงัวใหญ่งัวท้องแทนนี่เอาเดี๋ยวจับไว้เด้อ
ที่นี่ออกสิงหาเนี่ย
ให้ผมยางอ้อมเบิ่งมันแน่ โอ้ตัวนี้ออกอันใดก่อน
สิงหา
เพิ่นสิไอ้ ตื่นคนเนี่ยจังหน่อยเอาออกสิงหา ผสมตัวใดนี่ลุงไงโอ้ยพี่น้อง งามตัวนี้ก็งามครับแดงจนแสบตา
ไปมันน่ะ
ใส่เบิ่งดูมาเบิ่งอ๋อนี่ตัวนี้ผสม CY113 เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเบิ่งด้านหลังเบิ่งหลักฐานก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับใบหลอดมีครบครับผมนะครับ กำหนดคลอด30 สิงหา64เนาะพี่น้องเนาะเอาโอ้ยพี่น้องครับ งามงามงามงวดแม่นี่งามอีหลีครับผมพี่น้องใหญ่ เบิ่งเลยครับผมแข้งหนาซาใหญ่แต่ว่าเพิ่นสิตื่นกล้องแหน่จักหน่อยเอาเจ้ามันไปไกลๆข่อยแหน่ มันแห่งตัวใหญ่ข่อยว่ามันสร้าง เพิ่นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นตื่นกล้อง ตื่นกินน้ำเอานี่ตัวนี้มาเท่าไหร่บัตรลุงนาย
ตัวนี้ว่าไป11 5
11.5พี่น้องโอ้ยมาเบิ่งเอาครับที่ อยากให้ดีมาเบิ่งเอาเลยเนาะลุงนายเนาะ
แม่นแม่
อยู่
มาเบิ่งตัวจริงรถ
แมนอยู่บ้านน้องแหนเด้อพี่น้องเด้ออยู่บ้านน้องแหนตำบล นาโพอำเภอกุรัง นะครับ
สารคาม
ครับมีหอดงัวมีหอดควายมีหอดหมูอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะนะครับคือคลิปที่ถ่ายไปเอามาเบิ่งตัวนี้บ้านนี่ <laughs> มีแต่ตัวใหญ่
ยังแข็งนะสิว่า
อันนี้เฮ็ดสิออก
13เนี่ย
วันที่13ได้มื้ออื่นมื้อเนี่ย
เอ้ยนี่จะไปตามใบเนี่ยใบมันน่ะ
ครับ โอ้ยบ้านนี่เอาเดี๋ยวเบิ่งใบแม่นี่ก่อนเด้อพี่น้องนี่แม่นี่ออกหูกระทบเนาะลุงนายเนาะ แม่นี่ผสม YZ 116ครับผมพี่น้องครับผมมิสเตอร์ YZ 116นะครับเบิ่งมือผสมวันที่3ตุลา63กำหนดคลอดวันที่13กรกฎาคมมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่พี่น้องครับผม <laughs> โอ้นะครับเอาพี่น้องผู้ใดผู้ที่สนใจเบิ่งนมเพิ่น
ไข่ฮักแล้ว
นมไข่แล้วพี่น้องนะครับโอ้ยคันมันช่วง ก่อนหน้านี้เนาะที่บ่เป็นช่วง งัวพี่น้องบ่เป็นโรคเป็นเนี่ยบ่มีโรคมานี่โอ้ยงัวแม่นี่คักเลยพี่น้องเบิ่งนมไข่แหละครับผมพี่น้องสูง150บวกๆคือกันครับงัวแม่นี่ครับงัวอยู่นี่มีตัวใหญ่
หัวสาวหัวสาวตัวนี้
ครับโอ้ตัวนี้งัวสาวตินี่
ครับท้องแรก
โอ้ท้องแรกพี่น้อง นะครับเชื่องๆครับผมเบิ่งเอาเจ้าเขามาไกลเลยลูกเอ้ย ปาถูเอาแม่นี่บ้าจังไหนลุงนาย
แม่นี่ใบ95
แม่นี่เอาโอ้แม่นี่แห้งสิออกมืออื่นมือฮื้อ95พี่น้องเอา
ตามเนื้อผ้าตามเนื้อผ้า
ตามเนื้อผ้าพะนะ ตัวนี้สิออกกระทบเนาะพี่น้องเนาะโอ้ งามงามพี่น้องครับผมเบิ่ง พูดละครับอุ้ยนมเพิ่นไข่แล้วนะครับเนาะเอาพี่น้องสนอกสนใจเอาเพิ่น ตื่นกล้องเนี่ย
เพิ่นอยากไปหาหมู
อยากไปหาหมูน้ำพูดละพี่น้องเอาพี่น้องครับผมสนอกสนใจโทรมาได้ตามที่เบอร์ผมขึ้นใบเด้อนะครับรับประกันทุกตำหนิเนาะลุงนายเนาะ ขาทกขาถอนสวงสุด หางดอกหัวแดนสำคัญแล้วรับประกันทองขันบ่ทองสิไปแก้วขึ้นมาพร้อมตามสไตล์ลุงนายครับผมครับ
บ่ประกันว่าตัวเถิกตัวแม่
<laughs> ลูกบ่ประกันแต่ตัวเธอตัวแม่นะครับงัวใหญ่งัวงามต้องที่นี่งัวดีต้องลุงนายฟาร์มครับผมพี่น้องเอาลุงนายขอบคุณหลายๆกันแล้วกันครับผมนะครับครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผมเอาอย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ CID บ่พลาดคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งให้ได้เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ขอเป็นนะครับเปิดงัวให้ลุงนายครับผมคลิปหน้าฟังหมอลำต่อครับผมพี่น้องครับท้ายนี้ให้พี่น้องมีความสุขกันทุกๆท่าน สวัสดีครับผม